รายการค้าวันที่ 25 มกราคม 2558 จ่ายหนี้ให้บริษัทอาหารสัตว์ไทยสวนหลวงจำกัด สำหรับอินวอยซ์ตามใบรับวางบิลเลขที่อ้างอิง 1160 โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ 4567129 ลงวันที่ 15/02/58 จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัทเลขที่ 081-1-14260-7 ค่ะ เข้าที่เมนูหลักนะคะ แล้วเข้าที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ กด Workflow ค่ะ คลิกที่ไอคอนใบเสร็จค่าสินค้า PI นะคะ ใบเสร็จรับเงินซื้อนะคะ สาขา 0000 ค่ะ สำนักงานใหญ่ เล่มเอกสารเลือก 0001 ค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่อ้างอิง แล้วก็เลขที่เอกสารไม่ต้องใส่ค่ะ วันที่เอกสารให้ระบุเป็นวันที่ 25/01/58 ค่ะ ผู้ขายรหัสไม่ต้องใส่นะคะ ชื่อย่อผู้ขายกดจุดแล้ว Enter ค่ะ เลือกบริษัทอาหารสัตว์ไทยสวนหลวงจำกัดค่ะ กดเลือกค่ะ กด Yes ค่ะ ค้นหาใบวางบิลนะคะ ตรงนี้กด Y ค่ะ แล้ว Enter นะคะ ตรงเลขที่เอกสารภายในนะคะ กดจุดแล้ว Enter ค่ะ เลือกเอกสารอ้างอิงนะคะ ที่ใบวางบิลเลขที่เอกสารอ้างอิง 1160 กดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ ตรงรายการจ่ายนะคะ กดจุดแล้ว Enter ค่ะ ประเภทเอกสารธนาคารนะคะ กดจุด Enter ค่ะ อันนี้จ่ายโดยเช็คธนาคารนะคะ ก็คือในส่วนของถอนโดยเช็ค เช็คจ่ายค่ะ เลือก CW ค่ะ กดเลือกค่ะ เลขที่เช็คที่สั่งจ่ายนะคะ 4567129 ค่ะ วันที่นะคะ วันที่ 25 เดือน 1 58 ค่ะ วันที่รับจ่ายเช็คนะคะ 25/01/58 ค่ะ วันที่เช็คเอกสารบัตรเครดิต วันที่ดิวเช็คนะคะ ลงวันที่ 15/02/58 ค่ะ ผู้รับแล้วก็จ่ายนะคะ บริษัทอาหารสัตว์ไทยสวนหลวงจำกัดค่ะ สมุดบัญชีเงินฝากนะคะ เลือกบัญชีกระแสรายวันค่ะ กดเลือกค่ะ จำนวนเงินที่สั่งจ่ายนะคะ 81,720 บาทค่ะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องของการสั่งจ่ายเช็คเรียบร้อยนะคะ กด F10 ค่ะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ หน้าต่างการลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ การบันทึกบัญชีจะเดบิตด้วยเจ้าหนี้การค้าค่ะ แล้วก็เครดิตด้วยเช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชีนะคะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยกด F10 ค่ะ กด No ค่ะ กด Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ กด Escape ออกอีกครั้งค่ะ แล้วก็กด Cancel ค่ะ การจ่ายชำระหนี้ให้เจ้าหนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ